สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องเครื่องอัดฟางมือสองนะครับ จากร้านลุงหงา วันนี้นำ MF128 หรือว่า แมสซี่ หนึ่งสองแปด มาให้ชมนะครับ หลังจากที่ตัด ย่นขนาดให้เท่ากับ แมสซี่ หนึ่งสองสี่ นะครับ เราก็ทำการทดสอบระบบนะครับ โดยการอัดจริงๆนะครับ ก่อนจะส่งมอบลูกค้านะครับ อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ ท่านที่เคย พบเห็นนะครับ แมสซี่ หนึ่งสองแปด นะครับ จะเห็นว่าขนาดมันเดิมๆแล้วจะมีขนาดกว้างมากนะครับ ประมาณ สาม เมตรเลยทีเดียวนะครับ ถ้าวิ่งตามถนน แถวหมู่บ้านนะครับ ก็คงจะ เต็มทางนะครับ ก็เลยต้องตัดย่นขนาด ให้เท่ากับ แมสซี่ หนึ่งสองสี่ นะครับ การตัดย่นขนาดของทางร้านนะครับ เราจะพยายามเก็บ ความเดิมนะครับ ให้มากที่สุดนะครับ ก็ใครที่เคยเห็นนะครับ ก็ดูนะครับ ว่าเราเก็บงานได้เนียนขนาดไหนนะครับ ตู้เราไม่ได้ตัดนะครับ เก็บไว้ขนาดเท่าเดิมนะครับ ข้อแตกต่างของ แมสซี่ หนึ่งสองสี่ กับ แมสซี่ หนึ่งสองแปด นะครับ ก็คือ อ่าสังเกตง่ายๆนะครับ ก็คือราวหนวดกุ้งนะครับ ราวหนวดกุ้งนะครับ จะมีหกแถวนะครับสำหรับ แมสซี่ หนึ่งสองแปด นะครับ ถ้าเป็น แมสซี่ หนึ่งสองสี่ จะมีอยู่ห้าแถวนะครับ ใครที่สนใจเครื่องอัดฟาง แมสซี่ นะครับ ก็สามารถเข้ามาชมที่ร้านเราได้นะครับ เครื่องอัดฟางจากทางร้านนะครับ ทุกคันเช็คพร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็มี การแนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ถ้าเกิดปัญหาก็สามารถ โทรสอบถามหรือว่าวิดีโอคอลกับเราก็ได้นะครับ ต้นเดือนพฤษภาคมนะครับ ก็จะมีเครื่องอัดฟาง นำเข้ามาถึงไทยอีกนะครับ หลายคันหลายรายการนะครับไม่ว่าจะเป็น นิวฮอลแลนด์ แมสซี่ หรือว่าอินเตอร์นะครับ โทรสอบถามได้ที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด เก้า สี่ ห้า สาม ศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ครับ ที่ตั้งของร้านนะครับอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับเส้นสุรินทร์สังขะกมที่สิบเก้าบ้านตะเคราะห์นะครับ มีอยู่สาขาเดียวเท่านั้นนะครับ ร้านเครื่องอัดฟางนะครับ ร้านลุงหงานะครับชื่อร้านลุงหงานะครับ ลุงหงาเครื่องอัดฟางนะครับ เมื่อรับชมวิดีโอเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมนะครับกดถูกใจ ให้คลิปวิดีโอเราด้วยนะครับ แต่อย่าลืมกดติดตามนะครับคำว่าติดตามสีแดงนะครับ ให้ช่องเราด้วยนะครับเมื่อกดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ ที่กดกระดิ่งเพื่อ จะได้ไม่พลาดนะครับวิดีโอใหม่ๆที่เราลงนะครับ แล้วก็สามารถกดไปดูในช่องเราได้เลยนะครับ อ่าจะมีวิดีโอที่เราเคยลงนะครับ สามารถเลือกเข้าชมได้เลยนะครับ ขอย้ำเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจเครื่องอัดฟางนะครับ มีสองเบอร์โทรนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด เก้า สี่ ห้า สาม นะครับ ศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ที่ตั้งของร้านนะครับอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับเส้นสุรินทร์สังขะกมที่สิบเก้าบ้านตะเคราะห์นะครับ ร้านเครื่องอัดฟางนะครับ ชื่อร้านลุงหงาเครื่องอัดฟางนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ